การแก้ไขรูปภาพด้วย Background Eraser Tool เครื่องมือ Background Eraser Tool เป็นเครื่องมือที่ใช้ลบภาพเลเยอร์ Background โดยเฉพาะ มีหลักการทำงานคล้ายกับเครื่องมือ Color Replacement Tool คือจะเป็นการตรวจสอบสีใกล้เคียงหรือเส้นขอบ แล้วลบส่วนที่มีสีคล้ายกันทิ้งไป ก่อนอื่นให้นักเรียนไปเปิดไฟล์รูปภาพ โดยการไปที่ไฟล์ เลือก Open Drive C รูปภาพประกอบการสอน Unit 5 แล้วให้นักเรียนมาเลือกรูปนี้นะคะ แล้วกด Open จากนั้นให้แปลงเลเยอร์ Background ให้เป็นเลเยอร์0โดยการดับเบิลคลิกแล้วกดโอเคค่ะ ต่อไปไปเลือกเครื่องมือที่เราจะใช้ โดยการคลิกขวาเลือก Background Eraser Tool จากนั้นให้ไปปรับขนาดหัวยางลบให้มีขนาดใหญ่ขึ้น แล้วคลิกที่ Background Swatch นะคะ แล้วติ๊กถูกที่ Protect Foreground Color ต่อไปให้กดปุ่ม Alternate แล้วคลิก แล้วมากดตรงนี้นะคะเพื่อสลับสี แล้วทำการลบเลยค่ะ หากนักเรียนไปเผลอลบสีเหลืองมันก็จะไม่หายไปนะคะ เห็นไหมคะว่าการใช้งานง่ายมาก ลองนำไปฝึกใช้ดูนะคะ